คือการพัฒนาของหมอลำของวงเราก็คือพัฒนาไปตามความนิยม พอเฮียหน่อยเข้ามากลายกระโดดขึ้นมาเลยทีนี้ จาก FC ที่แบบว่าเคยดูคิดว่าของเราดีแล้วเลิศแล้ว แต่ความคิดเขามันล้ำกว่าไง แต่ด้วยความpower การตลาดหรือการที่มองข้ามน้ำข้ามทะเลไป แกล้ำไปกว่าเรา พอมีคนมานำร่องมันเลยกลายเป็นว่าโอเค เราก็ยินดีแล้วก็ดีใจ
แต่ตอนนี้เขาเป็นคู่แข่งพ่อนะ
คือสงสารเขา
ทำไม
เพราะว่าพ่อวงเดียวพ่อก็ปวดหัวจะแย่นี่ แกทั้งรายการทั้งหมอลำก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคนรกมีจริงแล้ว ได้ไปสัมผัสแล้ว
อยากเข้ามานะ จริงอยากเข้ามาแล้วเป็นยังไง
ใช่ก็คือได้สัมผัสแล้ว แต่ถ้าทำด้วยใจรักมันก็มีความสุขไปด้วย
แต่ละคณะมันเยอะก็จริงแต่ไม่ได้เป็นคู่แข่งใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับถือว่าเป็นลูกเป็นเต้าถือว่าเป็นคล้ายๆวงการเดียวกันหมอลำบ้านเราก็ศึกษามาทำเป็นส่วนใหญ่ทำงานเป็นแบบครอบครัว แต่ว่าเขามานักธุรกิจวงการเปลี่ยนเลย
ดีหรือไม่ดี
ดีสิ ทำให้พวกเราตื่นตัวหมดเลย
คึกคัก
คึกคักเลย
เป็นคนคิดเร็วทำเร็ว ต้องขอบคุณเฮียหน่อยครับสำหรับวงการหมอลำเพราะว่าคือตั้งแต่เฮียหน่อยเข้ามาก็รู้สึกว่าคึกคักเก่งครับเก่งรอบด้านยอมรับในฝีมือแล้วก็ไอเดียหมอลำนะครับ ได้เข้าสู่รายการทีวี
ต้องขอบคุณเฮียหน่อย อันนี้พูดเรื่องจริงเลย ว่าถ้าไม่มีพี่หน่อยที่เขากล้าที่จะชูธงมาก่อน แล้วพวกเราต้องช่วยกันนำพาสิ่งเหล่านี้ครับเข้าสู่สายตาชาวโลกให้ได้ เพราะว่าเรามีศิลปะที่มันสวยงามมากๆ จริง ๆ แล้วอ่ะน้องๆในประเทศไทยเนี่ยที่เป็นหมอลำเก่งเยอะมาก แต่ไม่มีโอกาสที่มีการแข่งขันเข้าสู่รายการใหญ่ฟรีทีวีแบบนี้นี่เป็นครั้งแรกงั้นแปลว่ามันเป็น พลังบางอย่างที่ทำให้บอกว่าไม่ว่าจะ generation ไหนความสนุกสนานและงานศิลปะนี้สามารถเข้าได้กับทุกยุค แม้ว่าผมทำหน้าที่พิธีกรแต่ผมเห็นพวกเขาการเติบโตตั้งแต่รอบออดิชั่นจนถึงตอนนี้มันภูมิใจมากผมขนาดผมไม่ใช่ครอบครัวเขาผมยังภูมิใจเด็กรุ่นใหม่ครับจะยิ่งเก่งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆหน้าที่ของพวกเราคือเราต้องช่วยกันส่งต่อช่วยกันสนับสนุนเขาไม่งั้นแล้วงานศิลปะหรือว่าผลงานเพลงที่ครูเพลงเขาเขียนไว้ มันก็จะเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งที่ถูกเขียนไว้ แล้วมันก็จะหายกันไปตามกาลเวลา งั้นวันนี้ไม่มีพี่หน่อย ไม่มีรายการหมอลำไอดอล
พอมีเฮียหน่อยแล้วก็มีรายการหมอลำไอดอลมันทำให้หมอลำแบบยกระดับขึ้นมาแล้วก็หลายๆคนรู้จักมากขึ้น
ต้องขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแทนน้องๆนะคะ ที่มีโอกาสดีๆแบบนี้
ใช่
อยากให้อยู่กับหมอลำเราต่อไปทำต่อไปสืบสานต่อไปนะคะ พวกเราก็จะเป็น support อีกแรงหนึ่งช่วยกัน
จริงๆต้องบอกว่าขอบคุณที่พาหมอลำได้มีโอกาสออกสื่อมากยิ่งขึ้น
ถ้าบอกว่าภาคอีสานเนาะหรือวงการหมอลำน่ะไม่มีใครไม่รู้จักเฮียหน่อยตอนนี้ เป็นคนสำคัญของวงการหมอลำก็ว่าได้ตอนนี้ คือแกกว้างมากตอนนี้เพราะแกเอาหมอลำออกไปต่างประเทศบ้างออกเข้าสู่ทีวีบ้าง ล่าสุดก็เป็นรายการหมอลำแกจะเอาไปทะลุโลกทะลุจักรวาลตอนแรกเอกจะว่าเอ้าแกเป็นคนภาคกลางเนาะมาพูดมากับหมอลำทำไมเนี่ยคิดในใจแต่ว่าอ๋อพอเข้ามาแล้วโอเคแกมีความสนใจเกี่ยวกับหมอลำผมต้องขอบคุณไทยบริสารด้วยครับ
ถ้าย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อนกังวลว่าพอทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปคำว่าศิลปะพื้นถิ่นเนี่ยจะอยู่ได้ไหมแต่ปรากฏว่าการปรับตัวของหมอลำเนี่ยทำได้ดีมาก ก็เห็นอยู่ว่าไปรอด ในนามของวงหมอลำขนาดใหญ่มีนักธุรกิจเข้ามานะอย่างเช่นเฮียหน่อยพอเห็นผลงานแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีปกติหมอลำกับคนหนุ่มมันเหมือนคนละทางกันนะครูชอบความคิดที่ดูมันขนาดใหญ่ ไม่ได้เป็นเพียงว่ามาส่งเสริมหมอลำซึ่งมันเป็นเรื่องหลักอยู่แล้ว แต่ว่าเฮียหน่อยมองไปที่จะพาหมอลำไปสู่ความเป็นอินเตอร์บางครั้งอาจจะต้องใช้แรงมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้นซึ่งผมมองว่าเฮียหน่อยเป็นอีกคนหนึ่งที่ลงตัวมากๆ
พี่น้องในแวดวงหมอลำตื่นเต้นไหมฮะ
คุณมองว่าเขาเฝ้ามองพอเห็นผลงานแล้วครูว่าน่าจะเริ่มตื่นเต้นกันแล้ว <laughs> ผมอยากให้หน่อยสู้ครับเพราะว่านี่คือฝันที่งดงามถ้าทำได้มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อลูกหลาน